ต่อไปที่จะเล่ามันเกี่ยวกับความมีเมตตาต่อมนุษย์โลกด้วยกันอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนคนหนึ่งที่ดันไปมีเมตตาต่อมนุษย์ผิดคนเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าทัตซึยะ อิจิฮาชิฆาตกรที่คนญี่ปุ่นต้องการตัวมากที่สุด เริ่มเรื่องเลยนะจะไปที่เมืองโคเวนทรีเมืองโคเวนทรีเนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางเกาะอังกฤษเป็นเมืองที่เป็นแหล่งศึกษาทางประวัติศาสตร์ยุคกลางแล้วก็เป็นเมืองอุตสาหกรรมเมืองหนึ่งของประเทศอังกฤษแล้วกันที่สำคัญเลยมันดันเป็นเมืองที่เชื่อมระหว่างเบอร์มิงแฮมกับลอนดอนเมืองทางผ่านที่เชื่อม2เมืองใหญ่มันเลยทำให้เมืองเนี้ยเป็นเมืองที่มีสิ่งของอำนวยความสะดวกครบครันไม่แพ้เมืองใหญ่เลยแล้วก็เป็นเมืองที่มีคนคนหนึ่งอาศัยอยู่ชื่อว่าลินซี่ฮอกเกอร์คือลินซี่ฮอกเกอร์เนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวหนึ่งเลยเป็นครอบครัวที่เพียบพร้อมมากๆตัวเธอเกิดวันที่30ธันวาคมปี1984โดยตัวลินซี่เนี่ยเป็นพี่คนโตมีน้องสาวที่ชื่อว่าลูอิสกับลิซ่าซึ่งเมื่อตอนที่ลินซี่โตขึ้นเนี่ยลินซี่เป็นคนที่เรียนเก่งมากๆตัวลินซี่เข้าศึกษาสาขาชีววิทยาในระดับชั้นมหาวิทยาลัยแล้วก็เรียนจบออกมาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะจบตอนปี 2006 แล้วเมื่อตัวลินซี่เรียนจบจนถึงขั้นตอนของการหางานทำเธอรู้สึกว่าเธออยากจะออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวตนหาแรงบันดาลใจใหม่ๆหวังจะเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นลินซี่ได้พบกับสถาบันสอนภาษาสถาบันหนึ่งชื่อว่าโนวามันเป็นสถาบันสอนภาษาแบบตัวต่อตัวที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นณตอนนู้นนะซึ่งโรงเรียนเนี้ยมีนโยบายการจ้างชาวต่างชาติจากประเทศต่างๆมาเป็นครูสอนภาษาแล้วก็โรงเรียนเนี่ยมีสาขาอยู่ที่โตเกียวแล้วก็โอซาก้าตัวลินซี่เห็นว่าเฮ้ยเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจก็เลยสมัครไปเป็นครูสอนภาษาโรงเรียนนี้ตัวลินซี่ได้บินมาที่ญี่ปุ่นช่วงประมาณปลายปี 2006 คือเธอหวังว่าเธอจะได้หาประสบการณ์ใหม่ๆอย่างที่บอกพอตัวลินซี่มาถึงญี่ปุ่นตัวลินซี่ก็เริ่มจากการอยู่ที่เมืองโตเกียวก่อนคนต่างชาติได้เข้ามาอยู่ญี่ปุ่นโตเกียวมันก็เหมือนเมืองมันก็คือเมืองหลวงอ่ะมันก็ควรจะเป็นเมืองที่ใช้ชีวิตได้ง่ายที่สุดตัวลินซี่ได้อยู่ที่ย่านโคอิวะมันเป็นย่านที่อยู่ห่างจากย่านท่องเที่ยวแบบอากิบาฮาระหรืออาซากุสะไม่กี่สิบนาทีอย่างที่บอกชาวต่างชาติอย่างลินซี่อ่ะพอมาเจอกับแสงสีวัฒนธรรมอาหารการกินผู้คนแหล่งช้อปปิ้งท่องเที่ยวเธอตกหลุมรักญี่ปุ่นทันทีเลยเว้ยแต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่ตัวเธอมีปัญหาของการอยู่ในย่านเนี่ยก็คือว่ามันอยู่ใกล้กรุงโตเกียวมากๆค่าเช่ามันเลยแพงเว้ยเธอก็เลยตกลงกับเพื่อนๆเนาะว่าเราย้ายไปอยู่ชิบะกันดีกว่าซึ่งไกลออกมาหน่อยแต่ค่าเช่าถูกลงเยอะเลยตัวลินซี่ได้ย้ายมาอาศัยที่ชิบะพร้อมกับเพื่อนที่สอนภาษาเหมือนกันแต่อยู่คนละสถาบันนะเธอมีเพื่อนอยู่ด้วยกันอีก2คนกลายเป็นว่าเธออาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด3คนแต่การย้ายมาอยู่ต่างแดนพอมันไม่ได้อยู่กับแสงสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มทำให้เธอมีความคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงพ่อแม่พี่น้องและตัวแฟนหนุ่มของเธอที่รออยู่ที่ประเทศอังกฤษด้วยแต่โอเคด้วยความที่ยุคสมัยมันเป็นเขาเรียกว่าโลกาภิวัตน์แล้วอ่ะการจะติดต่อหาคนทางไกลมันง่ายมากก็คือใช้
ช้อปปิ้ง
Facebook ใช้โซเชียลมีเดียอะไรทั้งหลายแหละจนเป็นเวลาประมาณ6เดือนที่เธอได้มาอยู่ที่ญี่ปุ่นมันเกิดเรื่องแปลกๆเรื่องนึงที่ทำให้เรนซี่อ่ะต้องไปเจอคนแปลกๆคนหนึ่งแล้วกันที่มันทำให้ชีวิตของเธอแบบว่าต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่อย่างที่บอกว่าตัวเรนซี่อ่ะเป็นครูสอนภาษาใช่ไหมหลังจากเธอเลิกงาน เธอก็ต้องนั่งรถไฟฟ้าจากโตเกียวกลับมาที่ตัวชิบะ แล้วพอเธอนั่งรถไฟฟ้าจากโตเกียวมาถึงชิบะเนี่ย เธอก็ต้องเอาจักรยานที่จอดไว้ที่ใส่รถไฟอ่ะปั่นกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ต่อ แต่มันเป็นวันหนึ่งที่จังหวะที่เธอกำลังจะเอาจักรยานออกจากที่จอด มันดันมีผู้ชายคนหนึ่งพุ่งเข้ามาชาร์จหาเธอเว้ย ซึ่งตัวลินซี่อ่ะหันไปสบตากับผู้ชายคนนั้นแล้ว แล้วรู้สึกไม่ comfort ไม่สบายใจที่จะอยู่ใกล้ๆอ่ะก็เลยแบบทำท่าแบบแหยงๆนิดนึงใช่ปะตัวผู้ชายคนนั้นกลับพูดสวนมาว่าสวัสดีคุณคือครูสอนภาษาอังกฤษของผม ซึ่งพอมีคนทักในสถานการณ์แบบเนี้ยตัวเธอก็แบบฮะ what แบบกูเป็นอะไรนะ แต่ตัวเธออย่างที่บอกเธอเป็นครูสอนภาษา เธอจำนักเรียนทุกคนของเธอได้เว้ยผู้ชายคนเนี้ยไม่ใช่นักเรียนของเธอ ตัวลินซี่ก็เลยปฏิเสธบอกไม่ใช่ฉันไม่ใช่ แล้วพยายามจะแบบจูงจักรยานเดินหนีออกไปอ่ะแต่ผู้ชายคนนั้นยังคงตามติดลินซี่เว้ยลินซี่ก็เลยควบเลยวิ่งวิ่งวิ่งแล้วขี่จักรยานปั่นหนีเลย ผู้ชายคนนั้นวิ่งตาม คือวิ่งแล้วก็เดินวิ่งแล้วก็เดินตามแบบตามติดๆเลยอ่ะคือโดยหวังว่าจะคุยกับลินซี่เหมือนพยายามชวนคุยตลอดทางเพื่อให้ลินซี่ยอมคุยด้วยลินซี่ก็ยังคงหนีไปเรื่อยๆนะแต่รู้ตัวอีกทีลินซี่ได้มาอยู่ที่หน้าห้องพักตัวเองแล้วเว้ยไอ้ผู้ชายคนเนี้ยที่วิ่งตามมาตั้งแต่สถานีรถไฟจนถึงห้องพักอ่ะชื่อว่าทัตซึยะ อิจิฮาชิไอ้ผู้ชายคนเนี้ยพอมาถึงห้องพักอ่ะเหมือนเขาก็หอบแบบเหนื่อยอ่ะแบบว่าคุณลินซี่ผมขอคุยด้วยหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยพูดมาว่าผมมีเรื่องจะขอร้อง คือผมอยากเรียนภาษาอังกฤษมากช่วยสอนภาษาอังกฤษให้ผมหน่อยส่วนรายละเอียดการเรียนเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยที่คาเฟ่สักที่หนึ่งได้ไหมก็คือพูดมาอย่างนี้กับตัวลินซี่และด้วยความที่นึกออกไหมคนญี่ปุ่นเวลาขอร้องมันจะมีทีท่าแบบซื่อๆอ่ะตามสไตล์คนญี่ปุ่นมึงนึกออกไหมคนญี่ปุ่นเวลาพูดอะไรทำอะไรมันจะดูซื่อๆน่ารักน่ารักดูน่าเอ็นดูดูไว้ใจได้อ่ะมันก็เลยทำให้ตัวลินซี่แบบว่าใจอ่อนลงมานิดนึงเว้ยแต่ด้วยความที่อย่างที่บอกลินซี่เขาเป็นครูของสถาบันแล้วงานเขาเยอะมากก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธไปอย่างสุภาพเว้ยแต่ทัตสึยะก็ทำหน้าแบบผิดหวังแบบเสียใจอ่ะแล้วก็ยังคงดื้ออยู่ยังคงถามลินซี่แบบเนี้ยไม่ได้เลยหรออะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ผมขออีกอย่างหนึ่งได้ไหมผมขอเข้าไปกินน้ำในห้องของคุณได้หรือเปล่าวิ่งตามคุณมาเนี่ยมันเหนื่อยมากผมหิวน้ำมากเลยและต้องบอกว่าญี่ปุ่นมันจะไม่เหมือนประเทศไทยประเทศไทยร้านสะดวกซื้อร้านอะไรอ่ะมันเยอะถี่มากๆญี่ปุ่นมันจะไม่ได้ถี่เท่าแต่มีนะไม่ได้แปลว่าไม่มีลินซี่ก็เลยคิดว่า ควรจะให้เข้าไปดีไหมแต่เนี่ยคือคนแปลกหน้าเว้ยแต่เธอไม่ปฏิเสธนะเธอยินดีจะให้เข้ามากินน้ำในห้องเธอที่เธอตัดสินใจแบบเนี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกเธอมี roommate อย่างน้อย roommate อีก2คนในห้องเธอก็จะได้เห็นหน้าผู้ชายคนนี้ไว้เกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่จะได้รู้ว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้แหละเป็นสาเหตุอะไรประมาณนี้หลังจากลินซี่ได้พาตัวทัตสึยะเนี่ยเข้ามาในห้องดื่มน้ำใช่ปะทุกคนก็ต่างใจเย็นลงทั้งลินซี่แล้วก็ตัวทัตสึยะเองทัตสึยะก็บอกว่าเนี่ยเงื่อนไขที่ผมจะให้คุณมาเป็นครูสอนพิเศษผมเนี่ยก็คือผมจะยอมจ่ายค่าสอนพิเศษให้คุณเลยชั่วโมงละ 3,500 เยนถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณณยุคนั้นนะประมาณ 1,000 บาทประมาณ
1,000
1,000 พันหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นข้อเสนอที่สูงประมาณนึงเลยมันไม่ได้ยากอะสอนภาษาอังกฤษชั่วโมงละ 1,000 อะ
อืมก็โอเคนะชั่วโมงละพัน
เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจเว้ยแล้วก็คือคุยกันว่าไปสอนที่ร้านกาแฟร้านเนี่ยใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆห้องพักคุณเลยอะไรเงี้ยเรานัดเจอกันที่นี่ก็ได้ซึ่งตัวลินซี่ก็เห็นว่าโอเคแต่ตัวทัตสึยะก็ไม่ได้ต้องการคำตอบวันนี้นะบอกเดี๋ยวเราไปนัดคุยรายละเอียดที่ร้านกาแฟแล้วตอนนั้นอะ คุณค่อยตอบผมก็ได้ตัวลินซี่ก็เช็คตารางก็บอกโอเคอีก2วันถัดไปเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ร้านกาแฟทัตสึยะได้ยินคำตอบแบบนี้ก็ดีใจเว้ยก่อนจากไปก็เลยหยิบกระดาษมา1อันจากกระเป๋ากางเกงพร้อมกับปากกาแล้วทัตสึยะก็ทำการสเก็ตภาพของลินซี่ให้แบบหยาบๆแบบแป๊บเดียวสเก็ตด้วยเวลาไม่กี่วิพร้อมกับเขียนชื่อทัตสึยะ อิจิฮาชิแล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ลายเซ็นแล้วก็ยื่นกระดาษแผ่นนี้ให้กับลินซี่พอตัวลินซี่เห็นภาพสเก็ตก็แบบว่าว้าวเป็นคนที่วาดรูปเก่งดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ชื่อมาก็กลายเป็นว่าได้เกิดข้อตกลงเล็กๆกันว่าอีก2วันเจอกันร้านกาแฟเพื่อจะคุยกันเรื่องการสอนพิเศษมาทำความรู้จักเกี่ยวกับทัตสึยะ อิจิฮาชิกันก่อนแล้วกันก่อนจะเล่าเรื่องต่อคือทัตสึยะ อิจิฮาชิเนี่ยณตอนนั้นที่เกิดเรื่องนะเขามีอายุประมาณ28ปีตัวทัตสึยะเป็นคนเกิดที่จังหวัดกิฟุในวันที่5มกราคมปี1979ก่อนที่ภายหลังตัวทัตสึยะจะย้ายมาอยู่จังหวัดชิบะจังหวัดที่เจอกับลินซี่ทัตสึยะเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะมากๆคือร่ำรวยตระกูลหนึ่งในญี่ปุ่นเลยคุณพ่อเป็นคุณหมอในโรงพยาบาลประจำเมืองชิบะส่วนคุณแม่เป็นทันตแพทย์ทำให้ตัวทัตสึยะเนี่ยเด็กๆเขาถูกปลูกฝังให้เดินตามเขาเรียกเดินเจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่ในฐานะแพทย์แต่พอเรียนไปได้จนมหาลัยจนถึงขั้นตอนการสอบมหาวิทยาลัยแพทย์เนี่ยทัตสึยะกลับสอบไม่ติดมหาลัยแพทย์เว้ยเขาเลยหันเหความสนใจไปเรียนด้านเกษตรแทนและในปี 2005 ที่เขาเรียนจบออกมาเขาก็กลับหางานทำไม่ได้เลยคือไม่ว่าจะหาสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้งานแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้ทิ้งเขานะให้เงินใช้เดือนละประมาณ 100,000 เยนหรือ 30,000 บาททุกเดือนโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเลยเอาไปเลยทุกเดือน 30,000 บาทตัวทัตสึยะไม่ได้มีคดีอะไรติดตัวมากมายคือไม่ใช่คนไม่ดีไม่ใช่คนเลวอะไรแต่มีคดีหนึ่งที่ติดตัวเขาก็คือเขาเคยถูกกล่าวหาว่าทำร้ายผู้หญิงแต่สุดท้ายคดีนี้ก็พอขึ้นศาลก็รอดตัวไปแต่มีข่าวลือมาว่าพ่อทัตสึยะที่เป็นคุณหมอประจำจังหวัดชิบะเนี่ยได้จ่ายเงินเพื่อปิดปากผู้หญิงคนนั้นประมาณ1ล้านเยนเพื่อให้คดีมันจบนั่นแหละก็คือโปรไฟล์ background ชีวิตเขาก็คือดีประมาณหนึ่งซึ่งถ้าดูจากเงินที่เขาได้เดือนละประมาณ 100,000 เยนเนี่ยการจะจ่ายค่าเรียนชั่วโมงละ 3,500 เยนไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับเขาตัดภาพกลับมาที่ห้องพักของลินซี่หลังจากได้รับกระดาษที่ไอ้ทัตสึยะเนี่ยยื่นให้ก็คือกระดาษที่ทุกคนเห็นอยู่ในหน้าไลฟ์สตรีมคือตัวลินซี่ก็ขอบคุณแล้วก็แยกย้ายกันไปจนตัดมาอีก2วันก็คือวันเสาร์ที่24มีนาปี2007ลินซี่ได้ทำการติดต่อทัตสึยะไปเนาะว่าโอเคเนี่ยวันเนี้ยถึงวันนัดแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปนัดกันที่ร้านกาแฟในเมืองมีหลักฐานก็คือเป็นภาพ CCTV ว่าเขาสองคนได้ไปร้านกาแฟด้วยกันจริงๆแต่ตัวลินซี่ในหลักฐานวิดีโอที่มีตัวลินซี่ไม่ได้แบบว่ามีลักษณะเชิงชู้สาวกับตัวทัตสึยะเลยนะแอบจะกลัวๆนิดนึงแบบพยายามถอยห่างหรือเว้นระยะด้วยวันนั้นอะที่มานัดคุยกันนะก็คือทำการสอนเลยก็ได้สอนไปประมาณ1ชั่วโมงจนคลาสเรียนจบลงเนี่ยทัตสึยะก็อยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าตัวทัตสึยะลืมกระเป๋าไว้ที่ห้องลืมเป๋าตังไว้ที่ห้องแต่ไม่ต้องห่วงนะห้องพักเขาอยู่ไม่ไกลจากร้านกาแฟนี้เท่าไหร่เราสองคนอะขึ้นแท็กซี่แล้วแวะไปเอาเงินที่ห้องก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะจ่ายค่าแท็กซี่ให้ลินซี่นั่งแท็กซี่จากห้องเขาอะกลับมาที่หอด้วยซึ่งตัวลินซี่ก็คือหลังจากสอนกันมา1ชั่วโมง อาจจะไว้ใจมั้งหรือไม่รู้เพราะอะไรสุดท้ายลินซี่ก็ตามทัศยะไปแต่ตรงเนี้ยเพื่อนๆของลินซี่มาให้การภายหลังโดยเดาจากนิสัยของลินซี่นะคือในบ่ายวันนั้นอ่ะลินซี่มีสอนแล้วเธอไม่ได้ขี่จักรยานมาตัวเธอคือนั่งรถบัสรถอะไรมาก็คงคิดว่าถ้าเอาเงินจากทัศยะแล้วนั่งแท็กซี่ไปสถาบันเลยอ่ะมันน่าจะไวกว่าแล้วก็ประหยัดเงินด้วยจนนั่นแหละทั้งคู่ทั้งลินซี่ทัศยะได้นั่งรถแท็กซี่ไปถึงหอของตัวทัศยะลินซี่ก็ได้บอกกับแท็กซี่ไว้ว่าช่วยจอดรอก่อนนะคะเดี๋ยวประมาณเนี่ยขึ้นไปเอาตังค์แป๊บเดียวเดี๋ยวลงมาแล้วจะนั่งแท็กซี่ของคุณเนี่ยไปสถานที่หนึ่งต่อเวลาผ่านไปหลายสิบนาทีคือแท็กซี่ยังไม่เห็นว่าครูลินซี่จะลงมาเว้ยแท็กซี่ก็คิดว่าแปลกๆละมี something เกิดขึ้นละแต่แท็กซี่ไม่เอะใจอะไรเว้ยแท็กซี่เลือกที่จะออกจากสถานที่นั้นไปเลยโดยการไปหาผู้โดยสารคนอื่นต่อคือไม่ได้ใส่ใจว่าต้องไปตามเช็คหรือตามดูอะไรในมุมแท็กซี่คงคิดว่ามี something หรือไปกระหนุงกระดิ่งกันหรือทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกไปเลยไม่รอแล้วอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละจนพอถึงช่วงบ่ายสถาบันของลินซี่อ่ะก็ไม่ปรากฏตัวลินซี่เว้ยกลายเป็นว่าบ่ายวันนั้นลินซี่ไม่ได้เข้าไปสอนตอนเย็นก็ไม่ได้กลับไปที่ห้องพักมันทำให้
อ๋อ
roommate ของลินซี่2คนเป็นกังวลละก็เลยโทรแจ้งความกับตำรวจว่าเนี่ยลินซี่หายตัวไปนะตั้งแต่เวลานี้เวลานี้อะไรเงี้ยแต่พอแจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วจนเจ้าหน้าที่มาตามหาก็ยังคงไม่เห็นวี่แววของลินซี่จนเวลาผ่านไป2วันครอบครัวของลินซี่ก็ได้รับข่าวนะว่าตัวลินซี่หายตัวไปมันก็เลยกลายเป็นว่าฝั่งครอบครัวของลินซี่กับเพื่อนๆเป็นกังวลมากและห่วงในความปลอดภัยของลินซี่มากทางโรงเรียนที่ลินซี่สอนเองก็รู้สึกถึงความผิดปกติแล้วเพราะว่าลินซี่ไม่เคยขาดสอนก็เลยแจ้งความกับตำรวจซ้ำไปอีกทีหนึ่งหลังจากที่เพื่อนแจ้งก็เป็นโรงเรียนแจ้งต่อ มันทำให้ตำรวจเริ่มค้นหาตัวลินซี่จริงจังมากขึ้นละจากเดิมที่เป็นคดีแค่เหมือนกูหายตัวไปมึงโทรหาอะไรเงี้ยก็ดูเป็นแค่เพื่อนกันที่ไม่เจอหน้ากันแล้วโทรหาว่าหายไปไหนฝากตำรวจตามหาหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอเป็นทั้งสถาบันเป็นทั้งครอบครัวต่างชาติเป็นทั้งเพื่อนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ละตำรวจก็เริ่มระดมคนออกมาตามหามากขึ้นซึ่งในขั้นตอนการสืบสวนของตำรวจเนี่ยตำรวจเริ่มจากการสอบถามที่เพื่อนของลินซี่ที่เป็น roommate 2คนก่อนมันเป็นความโชคดีอย่างที่วันนั้นลินซี่ได้พาไอ้ตัวทัศยะเข้ามากินน้ำในบ้านมันเลยทำให้เพื่อนๆเขาอะนึกถึงไอ้ผู้ชายคนนี้แหละที่เคยมาที่บ้านก็เลยได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปว่าเนี่ยมันเคยมีผู้ชายคนนี้เนี่ยเข้ามากินน้ำแล้วเป็นคนแปลกๆที่ลินซี่ไม่เคยพามา ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นคนร้ายนะอะไรเงี้ยตำรวจก็ใช้หลักฐานนี่แหละในการตามหาตัวจนเวลาราวๆประมาณ 5:40 น.เจ้าหน้าที่2คนได้เข้าไปตรวจสอบที่อยู่ของทัศยะอย่างที่บอกตัวทัศยะเขาก็เคยทิ้งกระดาษไว้ให้ใช่ไหมเป็นกระดาษที่วาดสเก็ตรูปภาพพร้อมกับชื่อกับเบอร์โทรเขาก็ทำการเอาเบอร์โทรนั้นไป search ที่อยู่จนตำรวจรู้แล้วว่าทัศยะมีที่อยู่อยู่ที่ไหนวันนั้นเวลา 5:40 เจ้าหน้าที่2คนได้เข้าไปตรวจสอบที่ที่อยู่ของทัศยะแต่พอไปถึงก็พบว่าไม่มีสัญญาณของคนอยู่ในห้องเว้ย แต่โชคดีมีเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างๆห้องเห็นว่ามีตำรวจมาก็เลยถามแบบมาทำอะไรกันครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมก็ได้ความว่าเนี่ยคนเนี้ยห้องเนี้ยน่าจะเป็นคนร้ายขอเข้าไปแบบว่าตรวจสอบหน่อยได้ไหมไอ้คนข้างห้องให้ความร่วมมืออย่างดี ก็เลยให้ตำรวจทะลุเข้าห้องเขาแล้วก็ปีนไปที่ระเบียงของห้องทัตสึยะพอตำรวจ2คนได้ปีนไปที่ระเบียงห้องทัตสึยะพอมองเข้าไปในห้องอ่ะก็เห็นว่าในห้องผู้ต้องสงสัยอ่ะไม่มีการเปิดไฟสักดวงเลยนะแต่พวกเขาก็ยังคงนั่งจับจ้องอยู่จนเห็นว่าเฮ้ยภายในห้องอ่ะเหมือนจะมีเงาของคนคนหนึ่งอยู่ข้างในเว้ยและเงานั้นอ่ะกำลังเอาอ่างอาบน้ำแบบที่ถอดได้ถอดมาวางไว้ตรงกระจกหน้าระเบียงคือเหมือนเตรียมจะเอาอ่างอาบน้ำมาเอามานอกระเบียงอ่ะตำรวจเห็นท่าทีแปลกๆแล้วว่าคนปกติเขาไม่ถอดอ่างอาบน้ำกันเริ่มรู้สึกไม่ดีก็เลยทำการขอกำลังเสริมเว้ยเพราะคิดว่าตัวลินซี่อ่ะน่าจะถูกจับไว้ในจุดที่ถอดอ่างอาบน้ำมานี่แหละนึกภาพออกตามไหมว่าอ่างอาบน้ำมันจะเป็นเว้าลงไปใช่ไหมซึ่งถ้าถอดอ่างออกมันก็จะเป็นแค่ปูนเปล่าๆมันสามารถเอาคนไปไว้ในนั้นได้หลังจากนั้น2ชั่วโมงต่อมาหลังจากเรียกกำลังเสริมก็มาเป็นตำรวจทั้งหมดอีก7คนทั้ง7คนมาออยู่ที่หน้าห้องพร้อมจะบุกเข้าไปห้องทัตสึยะละกำลังเหมือนคุยกันว่าเดี๋ยวจะทำอย่างนี้นะจะทำอย่างนี้นะเดี๋ยวจะถีบประตูนะแล้วมึงเตรียมชาร์จนะจังหวะที่กำลังคุยแบบอยู่หน้าห้องอ่ะอยู่ดีๆไอ้ทัตสึยะเนี่ยแม่งเปิดประตูมาดื้อๆเลยแบบจ้าเอ๋แต่พอเปิดประตูเจอตำรวจเสร็จปุ๊บอะตำรวจสังเกตเห็นว่าทัตสึยะลากกระสอบใหญ่ๆอยู่1ใบและทัตสึยะก็เห็นตำรวจอ่ะก็นึกไหวตัวทันเว้ยเอาตัวที่เปิดประตูกระแทกตำรวจแล้ววิ่งสวนหนีออกไปเลยตำรวจ7คนพยายามจะวิ่งตามแต่ไม่สามารถวิ่งตามทัตสึยะที่ดูจากรูปทรงเขาเป็นคนตัวเล็กวิ่งเร็วแน่นอนสุดท้ายทำให้ตำรวจไม่สามารถตามจับทัตสึยะได้จับทัตสึยะก็กลายเป็นทัตสึยะหนีรอดไปได้ตำรวจทั้งหมดก็เลยกลับมาทำการค้นห้องดูหลักฐานในห้องของทัตสึยะไม่เจอหลักฐานอะไรที่แปลกแต่พอเข้าไปในห้องน้ำก็พบร่างของลินซี่ที่เปลือยเปล่าถูกฝังอยู่ในอ่างอาบน้ำคือหลังจากถอดอ่างออกมันก็จะเป็นปูนเปลือยๆไม่ใช่ใต้อ่างด้วย
เว้ย ฝังอยู่ใต้อ่าง อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกแล้วไอ้เป็นเบาของที่ใส่อ่าง
ปูนเปลือยๆเลย ใช่เบ้าที่ใส่อ่างได้อะในนั้นน่ะมีร่างของลินซี่อยู่เว้ยแล้วมีดินกบแบบกบเหมือนฝังศพเลยและไอ้ดินนั้นน่ะมันเป็นดินที่ใส่สารย่อยสลายศพไว้อะ
อืม
และที่มือของลินซี่อ่ะมันยื่นออกมาจากดินด้วยก็มีร่องรอยของการถูกมัดมือมัดเท้าแล้วก็ถูกปิดปากรวมไปถึงรอยฟกช้ำทั้งตัวซึ่งนั่นแหละมันสันนิษฐานได้เลยว่าไอ้ตัวทัตสึยะเนี่ยทำการฆ่าและข่มขืนไอ้ผู้หญิงคนนี้แล้วก็ทารุณกรรมด้วยตัดภาพมาที่กระสอบนั้นพอลองเปิดดูมันเป็นกระสอบของเชื้อดินที่นั่นแหละที่ย่อยสลายศพได้อย่างที่บอกแล้วก็มีอีกว่าในดินในทรายอ่ะนอกจากจะมีสารย่อยสลายศพแล้วนะในปากของลินซี่อ่ะแม่งมีเมล็ดพืชเมล็ดที่แบบสามารถย่อยสลายร่างกายมนุษย์ได้อ่ะ
เอาลินซี่เป็นไอ้นี่เลยเป็นปุ๋ยอ่ะ
ปุ๋ยมนุษย์อ่ะคือมันจะทำปุ๋ยมนุษย์อ่ะเรียกงั้นเลยก็ได้ไม่พอสภาพลินซี่ที่เสียชีวิตอ่ะกลับถูกโกนหัวจนเกลี้ยงเว้ยแล้วในห้องน้ำอ่ะมีวิกของผู้หญิงอ่ะที่ทำจากผมลินซี่อยู่มันทำให้ตัวตำรวจสันนิษฐานเลยว่าตัวทัตสึยะเนี่ยน่าจะมีรสนิยมชอบแต่งหญิงก็เลยเอาผมของลินซี่มาทำเป็นวิก
เออ โคตรจิต
ซึ่งพอคดีเนี้ยมันออกมาในรูปแบบนี้เว้ยมันกลายเป็นคดีที่โหดร้ายและโรคจิตมากที่สำคัญตัวคนร้ายยังคงลอยนวลอยู่ด้วย
อ้าวทัตสึยะนี่ไม่ได้โดนจับเหรอ
ไม่โดนจับอย่างที่บอกมันหนีไปได้ไงพอมันลอยนวลอ่ะไม่นานสื่อต่างๆก็เริ่มเข้ามาทำข่าวมันทำให้เช้าวันต่อมาหลังจากเข้าไปบุคคลห้องแล้วก็กลายเป็นข่าวเนี่ยหน้าของไอ้ทัตสึยะ อิจิฮาชิเนี่ยถูกเขาเรียกว่าอะไรระบาดเต็มสื่อไปหมดเลยเว้ยไม่ว่าจะหนังสือพิมพ์สื่อทีวีเป็นข่าวระดับประเทศไม่พอตัวตำรวจทำ stand จำลองให้ด้วยเหมือนในรูปเหมือนไอดอลเลยคือมี stand แบบยืนตามเซเว่นอย่างนั้นอ่ะมีโปสเตอร์ที่เอาวิกมาใส่ มีโปสเตอร์ที่จำลองการแต่งกายแบบใส่วิกใส่แว่นคือตำรวจทำทุกวิถีทางเพื่อจับคนร้ายคนนี้ให้ได้เว้ยแต่ ไม่น่าเชื่อว่าทำขนาดเนี้ยคนร้ายก็ยังคงหลบหนีได้อยู่เว้ยตำรวจพยายามจะตามหาตัวเขาจนเวลาผ่านไปนานมากๆก็ยังหาไม่เจอเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีจนเวลามันผ่านไปนานมากอ่ะมันทำให้ครอบครัวเลนซี่อ่ะที่อยู่ที่อังกฤษไม่พอใจการทำงานของตำรวจญี่ปุ่นละเพราะว่านึกออกไหมลูกสาวตัวเองตายเป็นเดือนเป็นปีแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้อะคุณพ่อเขาเลยใช้การเข้าหายากุซ่าแล้วก็นำเงินก้อนหนึ่งบอกยากุซ่าว่าเนี่ยเงินก้อนเนี้ยถ้ามึงจับคนร้ายกูได้กูให้มึงเลยแต่นั่นแหละขนาดทำแบบนี้ก็ยังคงจับตัวคนร้ายไม่ได้เว้ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถูกเหมือนประชาชนกลด่าว่าเนี่ยวันนั้นมีแต่คนตั้ง9คนนึกออกไหมล้อมจับคนคนเดียวเสือกทำไม่ได้พอมาวันนี้ที่หนีไปแล้วก็ยังหาตัวไม่เจออีกตำรวจก็กลายเป็นโดนประชาชนรุมด่าเละเทะเลยการสืบพยานหลักฐานต่างๆใช้เวลานานมากแต่นั่นแหละขณะทำงานเนี่ยพ่อแม่เลซี่ยังคงตั้งแง่ว่าตำรวจไม่ตั้งใจทำงานเพราะว่าคนตายไม่ใช่คนญี่ปุ่นโอเคแล้วจังหวะนั้นเองคือพอข่าวมันดังเนี้ยทัศยะที่หลบหนีไปทั่วทั้งประเทศคือได้ออกมาอันนี้คือเรื่องที่ออกมาสัมภาษณ์ทีหลังนะตัวทัศยะขึ้นเหนือ ไปหลบที่อาโอโมริลงใต้ไปหลบที่โอกินาวาไปอาศัยอยู่ที่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่งที่มันมีบังเกอร์หลบภัยสมัยสงครามใช้บังเกอร์นั้นนะเป็นที่ซ่อนตัวจากตำรวจจนวันเวลาผ่านมาถึงปี 2009 ตัวทัตสึยะได้หนีมายังโอซาก้าโดยใช้ชีวิตอาศัยในร้านเน็ตแล้วก็ทำงานก่อสร้างเพื่อเก็บเงินหวังจะเก็บเงินทำศัลยกรรมเพื่อจะเปลี่ยนหน้าตัวเองเพราะว่าหน้าทัตสึยะมันอยู่ทั่วทุกที่ในประเทศละกลายเป็นคนร้ายที่คนญี่ปุ่นทั้งประเทศต้องการตัวเว้ยเขาก็เลยตั้งใจเก็บเงินเพื่อจะศัลยกรรมลืมบอกว่าสาเหตุหนึ่งเลยนะที่ตำรวจไม่สามารถจับตัวเขาได้เพราะตั้งแต่วันที่ทัตสึยะหนีไปทัตสึยะได้ทำการดัดแปลงหน้าตัวเองเว้ยทัตสึยะมันมีไฝบนใบหน้ามันเอามีดเฉือนไฝตัวเองทิ้งเพื่อแบบว่าให้ไฝจุดสังเกตหายไปแล้วก็เอากรรไกรตัดริมฝีปากด้านล่างออกเพื่อให้ปากตัวเองหนาน้อยลงแล้วก็เอาของแข็งๆยัดจมูกเพื่อให้จมูกบวมขึ้นคือทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ตำรวจหาตัวเจอแต่นั่นแหละในปี 2009 ตำรวจตันมากไม่สามารถหาตัวทัตสึยะได้เว้ยก็เลยตั้งรางวัลนำจับคือตอนนี้ไม่สืบเองละใช้คนทางญี่ปุ่นช่วยหาเลยตั้งรางวัลนำจับว่าถ้าข้อมูลพอเป็นประโยชน์เล็กน้อยให้เงิน1ล้านเยนแต่ถ้าสามารถนำไปถึงการจับตัวคนร้ายได้ให้เลย10ล้านเยนมันก็มีคนมาแจ้งเบาะแสมากมายเลยเว้ยตัวทีเนี้ยตัวของตำรวจได้ทำการปริ้นรูปของทัตสึยะพร้อมกับข้อมูลที่ว่ามันทำการศัลยกรรมหน้าตัวเองนิดหน่อยจนนั่นแหละจนเวลาผ่านไปประมาณ หลายเดือนเลยเว้ยมีเบาะแสจากคลินิกศัลยกรรมคลินิกหนึ่งส่งโทรมาหาตำรวจว่าเนี่ยมันมีคนคนหนึ่งเข้ามาทำศัลยกรรมแล้วดูจากรูปพรรณสันฐานหรือหน้าตาแล้วเนี่ยมันคล้ายกับทัตสึยะมากและตัวทางคลินิกได้ถ่ายรูป before after ไว้ก็คือรูปที่ขึ้นให้ดูนี่แหละพอตำรวจเห็นปุ๊บว่าโอเคใช่เลยทัตสึยะแน่นอนก็เลยทำการไปตามจับที่คลินิกเว้ยตัวคลินิกก็บอกว่าได้บอกข้อมูลว่าเนี่ยเขาอะได้คุยกับคนร้ายว่าคนร้ายอะจะไปขึ้นเรือที่โอซาก้าที่ท่าเรือโอซาก้าพอตำรวจได้ข้อมูลอันนี้ปุ๊บตำรวจก็รีบดิ่งไปที่ท่าเรือเลยสุดท้ายก็เข้าไปบุกจับตัวทัตสึยะได้เว้ยใช้เวลาทั้งหมดในการตามจับก็คือตั้งแต่ 8 ปีกว่าๆจนพอจับได้อะตอนแรกเขาก็ไม่รับสารภาพนะเพราะเหมือนเขามั่นใจแล้วว่าหน้าเขาเปลี่ยนไปแต่พอตำรวจเอารูปเนี้ยเป็นหลักฐานให้ดูอ่ะก็โอเคจนด้วยหลักฐานตัวทัตซึยะมีความผิดหลายกระทงเลยขึ้นศาลขึ้นอะไรเรียบร้อยมีคดีฆาตกรรมคดีข่มขืนอำพรางศพหลบหนีการจับกุมเจ้าที่ตำรวจจนสุดท้ายอ่ะศาลญี่ปุ่นบังคับให้ใช้โทษก็คือจำคุกตลอดชีวิตไม่โดนโทษประหารนะในชั้นศาลน่ะตัวทัตซึยะได้สารภาพออกมาไว้ว่าเป็นคนสังหารลินซี่ฮอว์เกอร์จริงๆได้ทำการบังคับข่มขืนเธอสารภาพจนโทษมันลดลงเหลือแค่จำคุกนั่นแหละตัวทัตซึยะก่อนถูกตัดสินจำคุกอ่ะเขาได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งเว้ย ชื่อว่าจนกระทั่งตัวฉันถูกจับกุมหนังสือเล่มเนี้ยมียอดการขายทั้งหมด 100,000 กว่าเล่มทั่วโลกหนังสือเล่มเนี้ยเกี่ยวกับการที่เขาใช้เวลาทั้งหมดในการหลบหนี2 ปี 7 เดือนถึงรายละเอียดทั้งหมดว่าเขาหลบหนีไปไหนหลบหนียังไงใช้ชีวิตอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยและค่าลิขสิทธิ์หรือยอดขายทั้งหมดของการเขียนหนังสือเล่มเนี้ยเขายกให้กับครอบครัวลินซี่เว้ยเหมือนเป็นการชดใช้ความผิดที่เขาได้ก่อขึ้นอะไรเงี้ย แต่ครอบครัวบอกกูไม่เอา
แม่งยังเสือกจะเอาเรื่องลูกเขาไปเขียนอีก
ประมาณนั้น จบ